ไส้กรอกหมูเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้หมวยอบเอาเนาะค่ะนี่อู้เป็นตาแซ่บแฮงค่ะ อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บด้วยค่ะไส้กรอกหมูด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้หมวยอบเอาเนาะค่ะนี่อู้เป็นตาแซ่บแฮงค่ะ หอมกลิ่นแบบกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำแห้งค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้หมวยสั่งมาจากร้านนี้ด้วยค่ะไส้กรอกหมู by เชฟยศ พอดีหมวยเคยกินตัวที่เพิ่นเป็นไส้กรอกเนื้อเห็นอ่าเพิ่นออกเมนูใหม่ก็เลยลองสั่งมาชิมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง กินแกล้มกับลูกโดด แตงกวาแล้วก็ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้อง อุ๊ยอบมาใหม่ๆฮ้อนๆเลยจ้ะ คุณนะโอ้ อืม อืม อันนี้เพิ่นเป็นสูตรเนื้อแน่นเด้อค่ะ เนื้อแน่นอีหลี ไม่มีส่วนผสมของวุ้นเส้น อืม พี่น้อง อืม อร่อย พริก มันหน่อยพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ไม่มันเลย มันน้อยมาก อืม แบบ หอมกลิ่นพริกไทยดำ แล้วก็กระเทียม หอมอีหลีพี่น้อง หอมแห้ง รสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวนิดๆ อากาศคือจังลมหนาวสิมาอีกเทื่อหนึ่ง อากาศดีดี ลมพัด ห่านเพิ่นเฮ็ดสดใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าไผสั่งไปเด้อพี่น้องฮอดแบบฮอดบ้านอาจจะยังบ่เปรี้ยวเนาะค่ะ เก็บไว้นอกตู้เย็น หนึ่งถึงสอง วันเด้อค่ะ เปรี้ยวพอดีกำลังทาน อร่อยมาก หอมกลิ่นกระเทียม แซ่บ อืม ลม บ่มันเลยค่ะพี่น้อง มันน้อยมาก พริก แซ่บ อันนี้หมวยอบเอาด้วยค่ะพี่น้อง อบไฟร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบนาที ผู้ใดแบบ มักปิ้งก็เอาไปปิ้งเนาะจ้ะ มันจังหอม อบก็แซ่บ สีงาม อืม ไผมักกินเมนู ไส้กรอกกับ คอมเมนต์ในเด้อจ้ะพี่น้อง หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดไหนเนาะจ้ะ คอมเมนต์บอกกันในเด้อจ้ะ ทักทายกันเข้ามาได้เนาะ อร่อย หมวยว่าแซ่บเลยแหละ ผู้ใดมากินกระเทียม มากินพริกไทยดำคือหมวย ถูกใจแน่นอน อันนี้หนึ่งแพ็คเพิ่นมีสิบสองลูกเด้อจ้ะ หนึ่งแพ็คมีสิบสองลูก ไผสิอ่า เอาหมูคะกับเนื้อก็ได้ หอมกระเทียมพริกไทยดำ แซ่บ เอาไปกินกับตำบักถั่วก็ได้ พริก แซ่บ ถูกใจ เคยสั่ง <coughs> ไส้กรอกเนื้อเพิ่นมากิน ตอนนั้นเป็นไส้กรอกเนื้อโคขุนของเชฟยศด้วยกัน อร่อย บอกซื้อร้านบ่มีหยังเด้ เดี๋ยวพี่น้องก็ทักมาถามคือเก่าเนาะจ้ะว่าซื้อจากร้านไหน ตอนน้อยๆกินดูคือกันเด้อจ้ะเมนูไส้กรอก ไส้กรอก กุนเชียงทอด <laughs> กินก่อนไปโรงเรียน มัก มักกินกระเทียมพริกไทยดำ เดี๋ยวจะขอหนึ่งเนาะพี่น้อง อิ่มพอดี อันนี้มันก็อบมาหลายเด้อจ้ะ อบมาสองแพ็ค ไส้กรอกฮ้อนๆแล้วจะอบใหม่ๆ มาถือกับอัน เฮากินบักพริกเผ็ดๆนะ ฮ้อนใส่กัน อิ่มพอดีพี่น้องแซ่บ เอาพี่น้องฝากอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะถ้าผู้ใดสนใจไส้กรอกหมูบายเชฟยศเป็นสูตรมันน้อยเนื้อแน่นเด้อค่ะหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย ตัวนี้แพ็คหนึ่งเพิ่นมีสิบสองลูกเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากผสมเนื้อกับหมูกะแจ้งร้านเพิ่นได้ตอนนี้เพิ่นก็มีโปรโมชั่นด้วยค่ะหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีสองแพ็คสามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีหรือว่าสามแพ็คห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทส่งฟรีแล้วก็แถมอีกแพ็คหนึ่งหรือว่าผู้ใดสั่งห้าแพ็คเก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีแล้วก็แถมอีกสองแพ็คสุดยอดเลยจ้านี่ได้หลายแห้งพี่น้องแล้วก็เนื้อแน่นพร้อมแถมแบบมันหน่อยแห้งถ้าผู้ใดมักแบบมันหน่อยๆแนะนำเลยเด้อค่ะหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยเนาะไส้กรอกหมู by เชฟยศ อ้าวมื้อนี้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องทำไว้กินสดล้วนหรือว่ากินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ